สวัสดีเช้าวันพฤหัสเช่นเคยครับพี่น้อง ชมสวนชมทุ่ง ต้นไทรเอ้ยไม่ใช่ต้นไทร <laughs> มะละ กำลังขึ้น นี่ จักรยาน ได้จักรยานมาใหม่ มาเช่นเคยครับคุณยาย เอ๊ะมะนาวนี่จะย้ายไปไหนดีวะเนี่ย
ข้างหลังข้างนอก
เขาจะให้เอาออกอยู่
ใคร
ฮะ
ใครให้เอา
เขาว่าเขาจะโอนเป็นนิติอะไรเนี่ย
ปลูกกันเต็มอยู่นะ
โอ้ลืมให้อาหารปลา ยังไง คุณยาย
มันก็พูดไปอย่างนั้นเลยเห็นมัน
รสชาติ กาแฟสะเดิด
ชื่นใจบางที
ง่ายชื่นใจ สะบัดแข้งสะบัดขาโอ้โห กินแล้วมัน สดชื่นดีนะ หอมมันปากเริ่ม เริ่มขับถ่ายคล่องแล้วใช่ไหม บอกให้มากินต่อเนื่องกินวันเว้นวันโอ้โห
มันไม่ต่อเนื่องนะ
ฮะ
มันไม่ได้กินต่อเนื่อง
กินวันเว้นวันวันเว้นวัน
มาทุกมาทุกวันเลยไง
นี่ เออ
เออเอ๊ะ
เอาแก้วก็วางอยู่นี่กาแฟก็อยู่นี่ น้ำร้อนก็
เออ
เออ
กดไปสิ
คุณยาย นอน ร้อนๆ ชุ่มคอดี เดี๋ยวตามด้วย น้ำร้อนหน่อยนึง เออ หมดครับหมด
ร้อนร้อน
เออ เออ เอฟ ซี ก็ถามว่าคุณยายคุณยายคุณยายชื่ออะไรนะ
ถามว่า ชื่อสำอาง
ยายสำอาง <laughs> ยายสำอางครับโอเคครับพี่น้อง
เรียก เรียกก็เรียกเฉยๆอาง
เออ ยายอ้างเหรอ
ธรรมดาก็จะเรียกสำอาง
เออ พอกินแล้วลองสะบัดขาให้ด้วยดิ นี่นี่ นี่เดี๋ยวถีบเลยใช่ไหม <laughs> เออนี่ไงเป็นไง ผิวเลยครับนี่สมชื่อครับกับกาแฟสะเดิดนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
<laughs>